เออเมื่อไหร่จะเข้าเสร็จเนี่ย เออ โอเคเข้าใหม่แล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม <laughs> โอเคได้เวลา ถ้าเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่น หาทอที่ผมเล่นไปไปช้าตั้งหลายวัน ที่ลืมอัด ขอลงตั้งแต่แพ็กเพิ่มนิดนึง จะเป็นตัวนี้ แล้วก็มีเบิ่มเบิ่มเลยอะเบิ่มเบิ่มเลย วัดแสงสว่าง หอยอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ วัดแสงสว่างหอยอยู่นี่ ไป ขอเรียกปรับแสงให้ลดนิดนึง เว้ย เหมียว อ้วนมาทำไมเนี่ย โทษทีครับแมวแมวเข้า แมวเข้ามาในห้องเฉย ลดแสงหน่อย เออเราไปชาติเราจะลองเซต แล้วเขาตัดคลิปแล้วเขาแล้วเขาตัดช่วงนี้เลยครับ มีปืนเด้อ เออ ไงเล่าหาเรื่องเองนะ What the heck is that?
รู้ละ เออ ว้า แล้วเขาตัดช่วงนี้ระหว่างที่เรากำลังเดินไปทางหมู่บ้านโอเค อัดแหลกปั๊บ โอ้ย อ่า ถ้าอยากให้ครับปืนอะไรก็คอมเมนต์มานะ เอ้ย อืม จริงเราอยากคราฟปืนนี้นะเอ้ยเนี่ยแต่มัน แพง เฮ้ย เลิกเลิกเลิกสิ หยุด โอ้เห่าซะดัง เอาเนื้อรัตเทนเฟกมานี่ เอ้าราคาไปสองอันนั้น แสงอะไรล่ะอ้ามือ สโมเกอร์พอได้ไหม ได้ อู้ขา เอาเงินนอกมาเลยเดี๋ยวจะ สรรหา ครับของที่มันเรื่องอีกเนาะ ครับได้ยัง ลูกสุดช็อตกันอะครับครับได้ยัง อ้าย